สวัสดีค่ะ MAX_NUMMMM จะพาเที่ยววัด วัดดอยติ วัดดอยติ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน แลนด์มาร์คของวัดนี้คืออนุสาวรีย์พระครูบาศรีวิชัยนั่งสมาธิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ และถือเสมือนเป็นประตูเมืองของจังหวัดลำพูนเลยค่ะ วัดดอยติ สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2025 และได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2125 ค่ะ บริเวณหน้าวัดมีบันไดนาคอยู่ 3 ด้าน เพื่อให้เราได้ขึ้นไปกราบขอพรพระที่ข้างบนค่ะ พระเจดีย์นี้เป็นพระเจดีย์ทอง ทรงระฆังคว่ำ ฐานเป็นทรงเหลี่ยมสีดำ ยอดบนสุดจะมีฉัตรสีทองประดับสวยงามมากค่ะ พระวิหารประจำวัด ด้านนอกพระวิหารจะมีรูป 12 นักษัตร ยืนรายรอบอยู่ล้อมพระวิหารค่ะ ภายในพระวิหารจะมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เป็นองค์ประธานในพระวิหารแห่งนี้ และพระพุทธรูปปางต่างๆค่ะ เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันค่ะ บริเวณข้างหลังพระวิหารจะมีพระพุทธรูปปางลีลา ชื่อพุทธแก้วศิวฤทธิ์ศรีหริภุญชัย เป็นพระพุทธรูปปางลีลาองค์สีทองสวยงามมากค่ะ บริเวณข้างกันจะเป็นมณฑปพระเจ้าทันใจค่ะ มีหลวงพ่อทันใจ ประดิษฐานอยู่ภายใน เพื่อนๆมาไหว้พระขอพรกันได้นะคะ เมื่อเข้ามาใต้อนุสาวรีย์จะมีรูปปั้นครูบาเจ้า ครูบาขาวปี และรูปพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ให้เราได้สักการะค่ะ อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย มีขนาดความสูง 21 เมตร หน้าตักกว้าง 18 เมตรค่ะ ได้ก่อสร้างขึ้นโดยการริเริ่มของนายดิเรก ก้อนกลีบ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนขณะนั้นค่ะ พร้อมทั้งคณะสงฆ์และศรัทธาประชาชนชาวจังหวัดลำพูน เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาและน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยค่ะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่สกายวอล์กวัดดอยติ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ เมื่อสร้างเสร็จนับว่าเป็นจุดชมวิวเมืองลำพูนที่สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ำปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารอดถือเป็นหนึ่งใน7ยอดเทวฤาษีที่เป็นพระผู้สร้างสรรพวิชาสำคัญให้กับโลกมนุษย์ เป็นครูฤาษีชั้นพรหมที่มีฤทธิ์มีอำนาจมากค่ะ และเป็นครูใหญ่ที่มีผู้ให้ความเคารพบูชามากที่สุด จนได้รับขนานนามว่าเป็นพระครูแห่งบรรดาฤาษีค่ะ ภายในวัดยังมีสัตว์ต่างๆ ให้เราได้ให้อาหารกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ